เจ็ดร้อยนะฮะเจ็ดร้อย ก็ถือว่าราคาดีมากถ้าไปพักที่อื่นไม่ได้นะคะแล้วก็ห้องนอนกว้างแอร์เย็นฉ่ำเลย เรียกว่าสุข สุขกายสบายใจเลยจ้ะ ก็แล้วก็ไม่ไกลจากหาดขับรถออกไปไม่ถึงกิโลจ้ะก็ถึงหาดแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรน่ะ ก็ถึงหาดแม่พิมพ์เลยทะลุไปก็เจอหาดเลย ก็เรียกว่า สะดวกสบายปีหน้าไปพี่พิมพ์จะไปอีก <laughs> นี่พี่พิมพ์ก็ คอนเซปต์ไว้ให้แล้วก็พี่พิมพ์ลงไปในคลิปแล้วนะคะไปดูกันในคลิปนะว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนมีเบอร์โทรให้ เรียกว่าเจ้าของอัธยาศัยดีทั้งผัวทั้งเมียเลยนะคะอ่าคนเยอรมันก็นิสัยดีค่ะแกก็คุยกับพี่พิมพ์พี่พิมพ์ก็คุยกับแกแล้วก็ตอนขากลับก็ อำลากันแล้วก็พอดีแฟนพี่พิมพ์ไปก่อนหน้านั้นแฟนพี่พิมพ์โทรไปก็เลยได้คุยกับเจ้าของบ้านเขา เขาก็ชวนกันนั่นแหละพี่พิมพ์ก็เลยว่าปีหน้าสามีลงไปด้วยก็จะไปพักที่นั่นเหมือนเดิม ก็เรียกว่า ส่วนมากพี่พิมพ์ไปหาดแม่พิมพ์เพราะอะไรเพราะว่าหาดแม่พิมพ์หนึ่ง น้ำทะเลเล่นได้ไม่ต้องกลัวอันตรายถ้าเป็นหาดแม่ลำพึงนี่อันนี้เล่นไม่ค่อยได้เป็นท้องกระทะ ต้องระมัดระวังก็จมน้ำตายกันทุกปีแต่ถ้าเป็นหาดแม่พิมพ์นี้ไม่ต้องกลัวอะไรเลยค่ะ อ่าถ้าคลื่นลมแรงเขาก็มีธงแดงเราก็อย่าเพิ่งลงแต่ถ้าไม่ไม่ถ้าเป็นปกติอ่ะโอ้โหหาดสวยมากน้ำใสนะคะหาดแม่พิมพ์ พี่พิมพ์ไปประจำ นั่นแหละค่ะ ก็ เดี๋ยวพี่พิมพ์เอา อาหารใส่ถ้วยก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันจ้า พะโล้นะคะกับปลาร้าแจ่วบองเดี๋ยวดูว่าพี่พิมพ์มีอะไรกินอีก เดี๋ยวจะหุงข้าวไว้ให้ลูกแป๊บหนึ่งเพราะว่าคุณลูกยังไม่ตื่น เดี๋ยวช่วงบ่ายพี่พิมพ์ว่าจะชวน เพื่อนๆคนไทยมาตำมะละกอกินค่ะมะละกอมาจากบ้าน อันนี้มะละกอที่เอามาจากบ้านพี่พิมพ์ซีลมาอย่างดียังเขียวอืออยู่เลยนะจ๊ะอันนี้ก็ปิดซีลไว้งี้ละค่ะไม่ต้องกลัวเขาจะเหี่ยวไม่เหี่ยวนะจ๊ะเขายังสดใสเหมือนเดิม อีกลูกหนึ่งก็ กิ่งไปแล้วเนื้อเยอะมากค่ะอันนี้ถ้ามาซื้อที่เยอรมันนะลูกขนาดเนี้ยพี่พิมพ์บอกได้เลยว่าหลายร้อยค่ะสี่ห้าร้อยบาทน่ะแต่ถ้า อันนี้พี่พิมพ์เอามาจากบ้านมันก็เลยไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินมากแล้วก็เนื้อเยอะมากคุ้มค่าล่ะ ต้นที่บ้านเนี่ยสองสองลูก <laughs> เอามา มาจ้ะเดี๋ยวพี่พิมพ์อุ่นข้าวแป๊บหนึ่ง มาเราก็จะตักกับข้าวไปใส่จาน อันนี้หน่อไม้พอต้มแล้วก็เป่งอยู่นะพอกินได้อยู่ มาจ้าเราก็จะไปกินกัน หน่อไม้ร้อนๆกับน้ำพริก ปลาร้านะจ๊ะแจ่วปลาร้า เดี๋ยวพี่พิมพ์จะตักใส่ถ้วยค่ะเพราะว่าจะได้กินนานๆ นี่ อาหารการกินเยอะแต่ว่าเวลาเรากินข้าวเราก็กินไม่ได้เยอะหรอกพี่พิมพ์อะ กินพอประมาณ <laughs> ปกติพี่พิมพ์ ขอบคุณมากจ้าน้องไก่น้อยอย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่พิมพ์ด้วยเด้อมาจ้ะ เอาพี่พิมพ์ยังไม่ได้กดไฮไลท์เลย เว้ยเอาอะไรล่ะเนี่ย